อืมเอากิน
ว้าเห็ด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  ซัมปะปีเห็ด
ใส่ตาใส่ตา
เห็ดหน้าแร่
ก็ได้แน่ตัวนี้
จะแม่นว่า เอาหมดเลยเหรอ จากนอ
โอ้ยายดอนได้เห็ดนะคะ เก็บนะคะเห็ดนะคะ
ดูไปแกง โอ้จีจีค่ะเจอจีค่ะ เหมือนเห็ดตะไคร้เลยอ่ะ ดอกมันอ่ะ
อยากรู้ว่าอยู่ของจังใดนี่ล่ะ
เอาคือ ดอกงามแต่จีหนาแท้
โอ้กล้องก็ชัดนะคะรูขุมขนเห็นหมดอีกอันนึงเด้อนั่นย่างไปอีกแต่ว่าเตือนบ่รู้ว่าเห็ดกินหรือเห็ดบ่กิน
ไหน เห็นบอก
เตือน
มันมันฝังฝังอยู่สิล่ะเฮาบ่เห็นผู้อื่นมามันก็
จะสำเร็จบ่ <laughs> บ่เคยสับหน่อไม้เฮียแตงเอานี่นี่นอนนี่นอนนี่นอนยาวๆนี่ไหม เออนั่นเอาแต่ทั้งๆบ่ต้องเอาตำไปนั่นดอก พอไปสามนอนพอ สามนอนบ่ นี่เป็นบ่เห็นอะไรบ่นี่ เออให้เราไปเบิ่งใหม่เนาะ แม่นอยู่ กินได้อันนี้ เพราะเราเข้าป่าเราไม่รู้จักเห็ดเราก็เลยต้องแบบว่าถามไปเรื่อยๆอืม อุ้ยเอาไปทุกอย่างนี่ใครใครเขี่ยออกมันเหยียบแล้วเนี่ย ดอกสวยนะเนี่ยใครเหยียบไม่รู้ มีรอยเหยียบด้วย หาไปหามาก็มีรอยเหยียบ เขาโคกเก็บเห็ด โคกที่ว่าเป็นมีโคกว่าเป็นโคกเล่าหล่อเล่าหล่อมิแต่ หน้าแล้วค่ะ เออ ไปหาเก็บ อาศัยโคกบ้านอื่น เหมารถมาเก็บเห็ดโดยตรงเลยค่ะนี่ โอ้ได้ดอกโต เห็ดอะไรนะ
เห็นหน้าแร่
เห็ดนาแลอืม
เห็นหน้าแร่นะนี่